นี่เตรียมตัวนะคะ เตรียมของจะเอาไปเสกนะคะ ให้หลวงพ่อเมียนวัดเจเนียงวนารามนะคะ สุดยอดเกจิคณาจารย์อีกหนึ่งองค์นะ ที่ว่าเรื่องเสน่ห์เมตตาหรือว่าจะเป็นเรื่องมหาอุดคงกระพันหลวงพ่อก็เก่งนะ ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ เรื่องยิ่งเรื่องเสน่ห์เมตตาเนี่ยสายเขมรบนมนเขมรโบราณเนี่ยหลวงพ่อนี่สุดยอดมากๆนะคะ เพราะว่าลูกศิษย์ลูกหามีประสบการณ์กันเยอะ นี่ปากำลังจะนำเอ่อของเนาะแล้วก็พวกมวลสงมวลสารนะคะ เอาไปให้หลวงพ่อเสก เอาไปให้หลวงพ่อเสกนะคะ มีเยอะแยะเลย ที่เอาไปให้หลวงพ่อเสก อันนี้กล่องนี้เป็นเป็นผงงาช้างนะ ผงงาช้างแท้ๆเลยนะคะ มีเยอะมากแล้วก็อยากจะบอกว่าคือไม่ได้ว่า ไม่ได้ว่าให้หลวงพ่อเสกองค์เดียวนะ เพราะว่ามวลสารทุกอย่างของร้านเกจิมหาเวทหรือรุ่นที่น้องปาจะทำเนี่ย น้องปาเอาไปเสกหลายพิธีหลายรอบมากๆ ไม่ได้ไม่ได้เสกแค่เกจิคณาจารย์องค์ใดองค์หนึ่งนะ หลายพิธีหลายเกจิ เยอะมากๆเลย เข้ามาแล้วหลายพิธีมากๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะ เราจะสร้างวัตถุมงคลอะไรก็แล้วแต่เนาะ เราก็ตั้งใจสร้างอย่างเต็มที่ให้ครูบาอาจารย์ของเราเนาะ เพราะฉะนั้นก็ต้องจัดเต็มจัดหนักมวลสารต้องดีตั้งแต่มวลสารนะคะ นี่ ส่วนอย่างที่บอกค่ะ สีผึ้งบาทนี้นี่สุดยอดมาก เพราะว่าผ่านมาหลายพิธี แล้วก็เกจิคณาจารย์เยอะมากๆนะคะ ที่เสกสีผึ้งบาทนี้ ที่ลงยันลงคาถาลงมนต์เอาไว้นะคะ ก็เดี๋ยวจะนำออกให้บูชาเช่นกัน แต่ก็คอยติดตามดูนะ เพราะว่าสีผึ้งของหลวงพ่อเนี่ยจะมีหลายแบบนะคะ ที่ทางร้านเกจิมหาเวทจัดสร้างนี่ อันนี้เป็นเยอะเลย สีผึ้งพายเทียนเตรียมตัวได้เลย เพราะมีหลายท่านสอบถามไปเยอะแยะมากมาย อันนี้เป็นของที่ว่าจะเอาให้ เพราะว่าความจริงก็เสกหลายเกจิคณาจารย์แล้วเหมือนกันปากำลังนั่งไล่ใส่แบบเป็นถุงซองซิปแบบนี้ เพราะว่าตอนแรกเอาไปเป็นกล่องอย่างนี้ แล้วก็ยกกันหนักมาก ใส่ให้เป็นถุงเป็นซิปให้เป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วก็อันนี้ถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วเสกมาหลายพิธี เสกมาหลายเกจิคณาจารย์ แล้วก็พิธีปิดสุดท้ายอย่างที่บอกค่ะ หลวงพ่อเมียนวัดบ้าน เอ่อ หลวงพ่อเมียนวัดเจเนียงวนารามนะคะ เรื่องสายเสน่ห์นี่ เรื่องเสน่ห์เมตตานี่ไม่ต้องพูดถึง นี่ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสกมาเยอะมากๆเลยน้ำมันนะคะ นี่มีเลขมีโค้ดชัดเจน น้ำมันหน้าอกแตกนะคะ นี่หน้าอกแตกน้ำมันสะกดใจเตรียมตัวได้เลย เสกเยอะมาก เกจิคณาจารย์ตั้งแต่ล้านนาตั้งแต่โอ้โหเยอะมากๆค่ะที่เสกนะคะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่เยอะนะ คือแบบ ความจริงอ่ะเปิดให้บูชาได้เลยนะ แต่ว่า ปาจะให้หลวงพ่อเมียนะคะ ท่านปลุกเสกอีกเป็นองค์สุดท้ายนะคะ แล้วก็จะนำออกให้บูชา ส่วนที่ลังนี้เยอะมากค่ะ มีทั้งไอ้งั่ง มีทั้ง นี่ มีทั้งนาคนะคะบ่วงนาคบาศนะคะ มีขุนแผนด้วย มีเบี้ยแก้ มีลูกอมนะคะด้วยนี่ เป็นลูกอมนะอกแตกนะคะ เป็นยันนะอกแตก เป็นอีกหนึ่งยันที่เกจิคณาจารย์เนี่ย เรื่องเสน่ห์เมตตาเนี่ยจะต้องมีอยู่แล้ว นี่ เยอะๆด้านล่างอีกอะไรอีก เดี๋ยวปาไล่ทำให้เรียบร้อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ออกบูชามีอีกหลายอย่างเลย ขุนแผนเตรียมตัวได้นะคะ เตรียมตัวได้เลย มีพี่ๆหลายท่านสอบถามน้องปานะคะ ทางร้านเกจิมหาเวท ไม่ว่าจะเรื่องมวลสาร เรื่องพิธีนะคะ เรื่องเกจิคณาจารย์ที่เสกปลุกเสกเนี่ย เราทำแล้วเราสร้างแล้วนะคะ ให้เกจิคณาจารย์ที่เรารักและศรัทธาเนี่ย เราต้องทำให้ดี ตั้งแต่พิธีขั้นแรก ตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยเนาะ อันนี้มวลสารนะคะ จะเอาให้หลวงพ่อเสกก่อน แล้วก็เนี่ยเบี้ยเตรียมตัวได้เลย มีเบี้ยครูด้วยนะ นี่ ตามตำรานะคะ ต้องครบสามสิบสองนะคะ นี่ นี่เดี๋ยวป้าก็เอามาใส่เป็นถุงเนาะ เพราะว่า เพราะอย่างที่บอกครับ <laughs> ไปอย่างนี้แล้วยกยากกันนะคะ มีลูกคิดมีอะไรหมดเรียบร้อย นี่ ลังเนี้ยมวลสารทั้งนั้นนะคะ มหาว่านทั้งนั้นเลย หลายอย่าง มีน้ำมงน้ำมัน ยัง ยัง ยังขนขึ้นรถกันไม่หมด กำลังเตรียมทยอยจัดกันอยู่นะคะ นี่ อ่ะ โอเคค่ะ ติดตามนะ ติดตามนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยได้อัพคลิปลง YouTube เนาะ เพราะว่าเคลียร์เรื่องเนี่ย เก็บของ เก็บอะไรนะคะ ไปกราบหลวงพ่อเมียนนะ เดี๋ยวจะมีของนะคะ เล็กๆน้อยๆเนาะ นำมาฝากนะคะ เอามาฝากให้กับ เอฟ ซี ของร้านเกจิมหาเวทด้วย ติดตามกันเอาไว้ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ติดตามช่องเอาไว้นะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ